สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการโยกย้ายนักเตะนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้มีการเล่นข่าวออกมาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ล่าสุดครับข่าวแรกนะฮะก็เป็นเรื่องราวของ Manchester United ครับ มีการประกาศแยกทางกับเอ็นเคลโกเมสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอ็นเคลโกเมสเนี่ยสัญญาหมดนะครับ ซึ่งดาวรุ่งรายนี้ ปลายทางเนี่ยว่ากันว่าน่าจะเป็น chelsea ไม่ก็ยูเวนตุสไม่ก็บาร์เซโลนาเปแอสเชก็มีข่าวเหมือนกันนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมานักเตะเพิ่งบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ไปนะครับทำให้สัญญาก็หมดกันไปนะครับแล้วก็ต้องแยกทางนะฮะ รวมทั้งทางสโมสรก็ประกาศขอขอบคุณด้วยนะครับแถมทั้งนักเตะก็ขอบคุณสโมสรเช่นเดียวกันนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับมีการประกาศชัดเจนดีนะครับสำหรับเอ็นเคโกเมสคือทางสโมสรเนี่ยยื่นสัญญาให้แล้วนะครับแต่ว่านักเตะบอกปัดเอง นะฮะนั่นคือเส้นทางของทางนักเตะนะครับที่ต้องการเลือกย้ายออกจากสโมสร Manchester United นะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจของทางแมนยูครับ ล่าสุดครับดาวรุ่งของทางบาร์เซโลนาอย่างมาร์คคูราโดเนี่ยที่มีการตกลงกันได้แล้วก่อนหน้านั้นนะฮะก็ได้มีการ โพสต์ยืนยันผ่าน อินสตาแกรม นะครับเป็นการอำลาทีมบาร์เซโลนานะครับเพื่อที่จะย้ายมาร่วมทีม Manchester United นะครับในเวลาต่อมานะฮะก็ เป็นดีลที่ยืนยันได้เช่นเดียวกันจริงๆมันยืนยันได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับสำหรับดีลนี้นะฮะจริงๆข่าวมันออกมาตั้งแต่ ก่อนหน้านั้นแหละนะครับหลายเดือนก่อนแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการประกาศชัดเจนเท่านั้นเองนะครับตอนนี้นักเตะก็ยืนยันชัดเจนนะครับมีการอำลาบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็เรื่องราวของทางเจดอนซานโชกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยมีประเด็นออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยก็เป๊ปครับผู้จัดการทีมของทางซิตี้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับดีลนี้เลยครับว่า ทีมเนี่ยไม่มีความสนใจที่จะดึงเจดอนซานโชกลับมาค้าแข้งกับทีมอีกครั้งเพราะว่านักเตะเนี่ยไม่ต้องการอยู่กับสโมสรซิตี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็คือเหมือนกับ ถ้าเกิดเขาอยากอยู่เนี่ยเขาก็คง อยู่ต่อไปแล้วโดยที่ไม่ต้องการย้ายออกจากซิตี้หรอกถูกไหมครับตอนที่เขายังเป็นเด็กเยาวชนอยู่นะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะ ทางนักเตะเลือกย้ายไปเองเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะดึงกลับมานะฮะนั่นคือมุมมองของทางเป๊ปนะที่เขาให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า เรื่องของเจดอนซานโชก็ไม่ได้สนใจที่จะดึงตัวกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเต็งหนึ่งมีอยู่ทีมเดียวครับตอนนี้ก็คือ Manchester United นั่นเองนะฮะติดตามมาดูครับว่าแมนยูจะได้ไหมทางแมนยูเองก็ลำบากครับ เพราะว่าราคาค่าตัวเจดอนซานโชเนี่ยมันสูงมาก แล้วก็เรื่องราวของเรอัล มาดริดครับมีประเด็นออกมาค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับก็มีรายงานจากสื่อดังของอังกฤษอย่าง The Independent นะครับ เขาก็บอกว่าเรอัล มาดริดเนี่ยยังคงมีแผนการออกล่าตัวซาดิโอมาเน่ปีกตัวเก่งของ Liverpool หลังจากจบฤดูกาลนี้หลังจากที่นักเตะเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทาง Liverpool ออกไปอีกนะครับซึ่งผมมองว่าคือ ก็น่าจะเซ็นแหละแต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็มีข่าวมาว่า เรอัล มาดริดให้ความสนใจแต่ว่าถ้าเกิดขายจริงๆเนี่ยโอ้โห งบประมาณเนี่ยสูงแน่นอนครับต้องติดตามกันนะครับในเรื่องนั้นนะฮะก็เป็นข่าว gossip ที่เอามาฝากกัน เรื่องราวของซาดิโอมาเน่ แล้วก็เรื่องราวของอาร์เซนอลกันหน่อยครับ มีรายงานกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยคาดหวังว่าให้เดวิดลุยเนี่ยเซนเตอร์แบ็ก ของทีมจะไปโน้มน้าวเตียโกซิลบาครับปราการหลังร่วมชาตินะครับให้มีการย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลหลังจากจบฤดูกาลนี้ฮะเพราะว่าเดวิดลุยเนี่ยเพื่อนร่วมชาติด้วยเคยร่วมงานกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะ ส่งเดวิดลุยเนี่ยไปเจรจาไปโน้มน้าวให้ซิลบาย้ายมานะครับมันน่าจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ เป็นเรื่องของการโน้มน้าวได้ง่ายกว่า แล้วก็ในส่วนของทางเตียโกซิลบาเนี่ยนะฮะสัญญาใกล้ที่จะหมดกับทาง พี เอส เช แล้วด้วยนะครับก็เลยทำให้ปลายทางเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะมาอาร์เซนอลแล้วก็ทีมอื่นๆด้วยที่ให้ความสนใจนะครับติดตามกันดูนะครับว่าจะเป็นทีมไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้ว่ากันว่าส่งเดวิดลุยเนี่ยไปเจรจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปโน้มน้าวนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับมีรายงานจากเดอะแอตแลนติกครับสื่อใหญ่ของอังกฤษครับเขาบอกว่าอาร์เซนอล ยังคงเดินหน้าคว้าตัวโทมัสปาเตกองกลางตัวรับของทางแอตมาดริดแบบต่อเนื่องแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าอาร์เซนอลต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ได้ถ้าเกิดอาร์เซนอลต้องการนะครับ นั่นแหละคือปัญหาก็คือค่าตัวครับเรื่องของเงินนี่แหละที่อาร์เซนอลมักจะมีปัญหาทุกซัมเมอร์ก็ติดตามมาดูครับว่าจะมีวิธีการอื่นไหมที่สามารถเจรจากันได้นะครับ เรื่องราวของเมมฟิสเดปายครับมีการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับเขาก็บอกว่า มิเกลเตต้าครับผู้จัดการทีมของทางอาร์เซนอลมีความสนใจในการคว้าตัวเมมฟิสเดปาย แนวรุกของทางโอลิมปิกลียงนะฮะหากว่าทางสโมสรเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียอุบามิยองหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับนั่นคือการเล่นข่าวกันออกมานะฮะก็พูดกันง่ายๆก็คือดึงเดปายเนี่ยมาแทนที่อุบานะฮะ ซึ่งเดปายไปอยู่กับทางลียงผลงานดีนะครับถึงแม้ว่ามาอยู่กับทางแมนยูก่อนหน้านั้นเนี่ยผลงานจะไม่ดีก็ตามแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับแตกต่างจากเดิมด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวของทางอาร์เซนอลที่มีการเล่นข่าวกันออกมาจาก Daily Express นะฮะก็เป็นข่าว gossip เช่นเดียวกัน เขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการเล็งตัวอองตวนกรีซมันน์นะครับกองหน้าของทางบาร์เซโลนาเป็นอีกหนึ่งทางเลือก แล้วก็อาจจะใช้เกนดูซี่รวมทั้งโอบามิยองเนี่ยเข้าไปต่อรองในการให้บาร์ซ่ายอมปล่อยกรีซมันน์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดขายเนี่ยค่าตัวสูงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบวกเงินบวกกับนักเตะเข้าไปอีกนะครับเพื่อเป็นการล่อใจให้บาร์ซ่ายอมปล่อย ก็เป็นข่าว gossip อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะครับ เรื่องราวของโดมินิกโซโบสไลครับ ดาวรุ่งของเซาบวกรายนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายครับ ล่าสุดเนี่ยสกายสปอร์ตอิตาลีนะครับรายงานกันออกมาว่านาโปลีเนี่ยก็เป็นทีมเต็งแทนที่อาร์เซนอลที่จะได้ตัวโดมินิกโซโบสไลฮะกองกลางดาวรุ่งทีมชาติฮังการีของเรดบูลซาบวก นอกจากนี้ ยังมีเอซีมิลานที่เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจนักเตะ ดาวรุ่งวัยสิบเก้า ปีรายนี้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูครับ ผลงานดีก็ไม่แปลกใจที่จะมีหลายๆทีมในยุโรปให้ความสนใจนะครับ เรื่องราวของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันหน่อยนะครับ รายงานจากเทเลกราฟครับสื่อดังของอังกฤษนะฮะก็มีความน่าเชื่อถือสูงมาก เขาก็บอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมีความมั่นใจที่จะสามารถคว้าตัวทางฮอยสเบิร์กกองกลางทีมชาติเดนมาร์กของทางเซาท์แฮมป์ตันได้นะครับ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องทำเงินจากการขายนักเตะ ในทีมบางคนก่อนนะครับ โดยเชื่อกันว่าฮอยสเบิร์กเนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ได้ คือสเปอร์มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินครับช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็จำเป็นที่อาจจะต้องปล่อยนักเตะบางรายที่มีข่าวย้ายทีมนั่นแหละนะครับ ก็เอาไปสมทบทุนซื้อฮอยสเบิร์กเข้ามาเพิ่มเติมกัน ในมิดฟิลด์ตัวตรงกลางนะครับ เรื่องราวของแซสโอริเยกันนะฮะก็มีรายงานจากสกายสปอร์ตครับสื่อดังเช่นเดียวกันด้วยนะครับ เป็นแบ็คขวาจอมบุกของทางท็อตแนมสเปอร์ครับ ตอนนี้ทางโอริเยเนี่ยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของ อาร์ เอส โมนาโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะย้ายทีมด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ตามรายงานที่ออกมานะฮะ ก็น่าสนใจนะครับ เรื่องราวของทางมิลิกครับ รายงานจากตูโต้สปอร์ตครับ เป็นข่าวที่ฟังหูไว้หูนะ ล่าสุดเนี่ยทางมิลิกครับ หัวหอกตัวเก่งของทางนาโปลีเนี่ย เหมือนกับมีใจที่จะย้ายไปยูเวนตุสมากกว่าที่จะเป็นท็อตแนมสเปอร์หรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวมาโดยตลอดนะครับนะก็อยากอยู่ในอิตาลีต่อไปแล้วก็เลือกย้ายไปยูเวนตุสมากกว่านะครับ ส่วนสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนใหญ่จะเป็นข่าวแบบ gossip ซะมากกว่านะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับมิลิกนะ แล้วก็เรื่องราวของดีแคนไรท์นะฮะตามรายงานที่ออกมานะครับ จาก Evening Standard ครับสื่อดังของอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับเขาก็บอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยพร้อมที่จะพิจารณาปล่อยตัวดีแคนไรท์กองกลางดาวรุ่งตัวเก่งในราคาไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หลังจากที่นักเตะเนี่ยกำลังเป็นเป้าหมายของทาง chelsea รวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องยากครับราคาไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีปัญหาเยอะมากจริงๆนะฮะ ราคานี้ครับ แล้วก็เรื่องราวของปอเชตติโน่นะครับมีรายงานกันออกมานะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ทราบกันดีครับว่าเบนฟิก้าพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อดึงตัวปอเชตติโน่เนี่ยมาคุมทัพในช่วงซีซั่นหน้าแต่ว่าตอนนี้ปอเชตติโน่เนี่ยก็มีการบอกปัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามรายงานจากอาโบรานะครับสื่อดังของโปรตุเกสนะฮะซึ่งเชื่อกันว่าพอสเนี่ยยังอยากคุมบิ๊กบิ๊กทีมในยุโรปก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นทีมอื่นๆนะครับคือตัวเลือกลำดับแรกเนี่ยต้องเป็นบิ๊กบิ๊กทีมในยุโรปอ่ะอย่างเช่นก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเรอัล มาดริดหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรประมาณนั้นนะครับก็ติดตามกันดูนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเรื่องราวของมิลันโควิชซาวิชนะครับก็มีรายงานกันออกมานะครับจากตุตโตสปอร์ตนะครับเขาบอกว่าทางลาซิโอมีการปักป้ายราคาซาวิชอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งนักเตะรายนี้ในช่วงหลังเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางเปเชด้วยก็เป็นการส่งสัญญาณบอกเปเชนั่นแหละว่าถ้าเกิดเปเชอยากได้ตัวซาวิชต้องมาในราคา เก้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าทางเปเชเนี่ยเหมือนกับเต็มที่ได้ไม่เกิน ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นราคามันยังเป็นไปไม่ได้อยู่นะครับนะเพราะว่าราคามันยังไม่ตรงกับตามเป้าแล้วก็ช่วงสถานการณ์แบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากด้วยนะครับส่วนที่มันอื่นอย่างแมนยูอย่างท็อตแนมสเปอร์เนี่ยข่าวมันเงียบไปแล้วฮะเพราะว่าราคามันสูงเกินไปแมนยูก็ยอมถอยดีกว่านะครับในเรื่องนั้นนะครับแต่ว่า เปแอส เช เนี่ย ก็ยังคงเข้าไปสอบถามแบบเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็มาปิดท้ายกันครับเรื่องราวของทางมิเลนโควิชอีกคนนะครับแต่ว่ารายนี้เป็นนิโคล่ามิเลนโควิชนะแนวรับของทางฟิออเรนติน่านะครับตามรายงานที่ออกมาครับเขาบอกว่านาโปลีเนี่ยเตรียมที่จะเปิดศึกกับทางเอซีมิลานในการคว้าตัวนิโคล่ามิเลนโควิชนะฮะซึ่งในโซนทางนาโปลีเนี่ย เป็นที่เข้าใจกันว่าต้องการดึงตัวมาทดแทนโคลิบารีที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับก็เป็นการรายงานกันออกมานะฮะจากสื่ออิตาลีนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับที่เอามาฝากกันแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ